เดือนเมษายนนี้ท่านมีเกณฑ์ได้เงินก้อนแต่มีโอกาสเสียเงินให้กับเรื่องรถและเรื่องบ้านค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทำไปเรื่อยนะคะ ฝากกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆต่อไปนะคะ
สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดลัคนาราศีกุมภ์นะคะ ประจำเดือนเมษายน 2518 ค่ะ ดาวประจำตัวสำหรับท่านที่เกิดราศีกุมภ์นะคะ ดาวประจำตัวของท่านคือดาวราหู ดาวราหูยังคงรออยู่ในเรือนการเงิน ส่งผลให้ในช่วงจังหวะนี้ท่านเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าหาเงินเก่งนะคะ แต่ว่าก็ใช้เงินเก่งเช่นกันค่ะ การที่ดาวราหูอยู่ในเรือนการเงินเขาเรียกว่าเป็นช่วงของราหูค้นทรัพย์นะคะ แต่ท่านก็มีโอกาสหรือว่ามีเกณฑ์ของการได้เงินก้อนเข้ามาค่ะ เนื่องจากว่าท่านมีดาวมารออยู่ในเรือนการเงินนะคะ นั่นก็คือดาวศุกร์ค่ะ การที่ดาวศุกร์มารออยู่ในเรือนการเงินและได้ตำแหน่งที่เรียกว่ามหาอุดหมายถึงว่าท่านมีเกณฑ์ของการได้เงินก้อน ประกอบกับว่าในช่วงวันที่ 1 จนถึงวันที่ 14 เมษายนดาวปัตตานิก็มารออยู่ในเรือนการเงินค่ะ หมายถึงท่านมีเกณฑ์ของการได้เงินมาจากคู่ครองหุ้นส่วนนะคะ หรือมีเกณฑ์ของคนเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนค่ะ แต่ว่าดาวการเงินที่แท้จริงของท่านไปลอยอยู่ในเรือนพันธุนะคะ หมายถึงว่าท่านมีเกณฑ์ของการเสียเงินไปกับการซ่อมรถซ่อมบ้านนะคะ หรือว่าเสียเงินในกับเกี่ยวข้องกับการรักษาพยาบาลของญาติผู้ใหญ่ค่ะ แต่ว่าก็จะมีเงินให้เข้ามาหมุนได้เรื่อยๆนะคะ ต่อมาในด้านของการงานค่ะ ดาวการงานของท่านนะคะ โคจรได้ตำแหน่งที่เรียกว่านิจนะคะ นี่คืออับแสงนะคะ หรือว่าเสื่อมนั่นเองค่ะ และลอยอยู่ในเรือนอริค่ะ ในช่วงของเดือนเมษายนนี้ หมายถึงว่าท่านมีเกณฑ์ของการเจอปัญหาในด้านของการงาน หรืออุปสรรคต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการงาน ต้องทำงานที่ตัวเองไม่ถนัดหรือว่าไม่ชอบนะคะ ท่านใดที่ทำในลักษณะของงานขาย จะมีเกณฑ์ของการมีปัญหาติดขัดเล็กน้อยค่ะ ต่อมาในลักษณะของด้านคู่นะคะ ดาวคู่ของท่านค่ะ ในเดือนเมษายนนี้โคจรได้ตำแหน่งดีแล้วนะคะ เนื่องจากว่าในช่วงของครึ่งเดือนแรกดาวคู่ของท่านมารออยู่ในเรือนการเงิน หมายถึงว่าคู่ครองสามารถสนับสนุนช่วยเหลือทางการเงินให้ท่านได้ค่ะ แต่ว่าพอหลังจากสงกรานต์ไปนะคะ ดาวคู่ย้ายเข้าสู่เรือนสหัชชะค่ะ หมายถึงว่าคู่มาเป็นเพื่อนหรือเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้ท่านได้ค่ะ ส่วนสำหรับท่านที่โสดนะคะ ท่านมีเกณฑ์ของการเจอคนสายเปย์เข้ามาชอบพอค่ะ